สวัสดีครับอิสระ channel บ่าย 3 โมงครับพายางตลาดไฮโซกระนวน แดดครับแดดเนี่ย เห็นไหม
นี่คัดนี่เหอะ หาเรื่องให้เพิ่นได้
อืม
ไม่ว่าสิซื้อหัวหมูไปถวายไปยังอยาก
อืม
แล้ว เล่าสูตรเล่ามีอยากจะนั่งหัว
เอาเงินให้เรา200ก็แล้วดอก
แล้วอีหยังซื้อหัวหมูถวายหัวหมาไปแล้ว หัวหมูกับมี นั่นเด้ว่าแถวอันนั้นละเป็นยังไง
เออหน้ากากหมูอะ
มาเอิงเด้อ
มาอึ้งมาซะใส่
มื้อนี้มีเอิงนี่คุณ
แล้วเบิ่งอึ้งเดี๋ยวว่าปนโก
โอ้อึ่งเผาไหม
จักรจันทร์ก็มีอ่อนเห็ดขมก็มี เคยกิน ว่าเคยยังไงเหลียวเบิ่งหน้าคนข้างหลังมิตรไทยบ้านข่อยหมดตัวนี้
นี่มาเบาพูดบ่มีดอก
แมงดาหอม
กินอยู่บ่อยู่
ตัวละจักบาท
25 บาทคือเก่า
แม่ใครบ่นี่
ไข่ครับไข่น่ะบ่าว
รอจักบาท
450นี่
เบ้ยเอาตัวเดียวก็พอดอกกันนะ
ฮะ ผมออกมาแล้วสกลครับ
พอ สดน้ำร้อน
แม่งดาตัวละ
ครับ
เออเอาเครื่องโล
นี่ดงกระแน่งดงกระแน่งขาย600มาเสียไปถามโทษถามเลยเอาน้ำผมไปซ้ำ
ๆเครื่องโล
กิโลเท่าไหร่น่ะ
เอาตัวไข่เด้อ
400กว่าบาท400บ่
ว่าต้องไปว่าเนี่ยเว่าให้พี่น้องฟังคักๆนี่
160
เอาไปต้มกินผู้เดียวจะเครื่องโลนึง
เอาแม่
เอาตัวไข่ๆเนี่ย
เอาหาใบบักขามบ้านเฮาใส่นั่น
เจ้ากระจักเบิ้งตัวมันเดี๋ยวมันเขียวๆก็เอารถ
เด้อ นี่เห็นว่า
เออเอาจักให้จักเครื่องโลเนี่ย
บ่กล้าเอากี่ได้ให้ดอกหน้าคนบ้านเดียวกัน
ลิขสิทธิ์บ่
บ่เอื้องบ่ติดดอก
เอาตัวไข่ๆเห็นแล้ว
อ่ะคือบ่สิเบิ่งท้องมัน
บ่แม่นแง่ไหม
กระซีดเบิ้งตัวนี้ครับ ว่าซีดจังไดว่ามันเขียวเหี่ยวๆนั่น
แค่มันเขียวหยังหรอวะฮะ
เขียวหยังก็กินรถเบียงไงดอก
เขียวอันเขียวมันกินอันนี้อย่าใบไม้นะ
บ่
เออ
มันสองมือแล้วมือแรกอ่ะ
แล้วมันกินแมงเม่าติ
เออ
บ่
ร้อยขา
อันละเครื่องโล
โอ้ยเท่าใดก็ซื้อหวยเหมือนหลายกว่านั้นเครื่องโล
ขายแมงดาเด้อนี่เด้อขายแมงดาเด้อ
ครับเครื่องโลนะครับ ทำไมบ้านนกใหญ่แถมทำไมรถ
เออ
อืมเอามันเต้นเขาเองตัวนี้
ตำราบ้านนกใหญ่แถมทำไม
แมงดาอายเด้
นี่ดีครับ
เท่าใดก็ว่างั้น
เครื่องโล
เครื่องโล225 บาทครับ เป๊ะครับ
ไปนี่เจ้าก็ไปต้มลวนๆๆๆ
50อีกต่างหาก ถึงนี่นี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
อึ้งเผาจะได้เนี่ย
แม่นเอื้องเขาเอื้องแดงว่ามีครับ
อะไร
ไข่ครับไข่
ไม่ใครบ่ในท้องจำไข่
ไข่ครับ
อืม
เต็มมาไข่ 100% มันไข่ 80%
แต่เป็นจังซี่เบิดบ่บังหัน
เอาเราเลือกให้เองแล้วว่า
450
สิมีตัวแม่ใครตัว
บางที่อ่านว่าเนี่ยนี่มันคือตัวอะไร
ไข่
ตัวอึ่งอ่าง
เอาบ่ล่ะ
นี่อึ่งอ่างไม่ยายดูเฉย
ไปยายพาลูกเดินต่อ
เอายัง
ถ้ากันมามาหอดเดี๋ยว
ปลายังนี่
นี่ละปลานาง
ที่
นี่นะอันนี้ครับ
อันนั้นว่าของไทยก่อนอ่ะ
นางจากจัน
โอ้นั่งจังจัน
อันนี้เห็ดโขมอันนี้ปลูก
เขาไปไต่เอายังขึ้นที่ย่างกัน
9373ใช้ละรูปล้อ
ไก่มาเนี่
กวนแล้ว
บ้างแผนไง เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือน้องใหม่เหลือน้องใหม่
อีปลู
นั่นนั่นนั่นเจ้า
โอ้ กูจะไปหาไตอึ่งขายดอกเลย
ยายคนบ่โต
เอาผู้ใด
อ๋อใส่นี่บ่นี่เอ้า
ถ้าว่า
ใส่น้ำกัน
ก็เจ้าถือ
เออ
อันไหนคะเนื้อสวยๆนะคะแม่
ไหนอย่าง
260 บาทเลยค่ะเนื้อ
หมู
น้องวัว
งัว
งัวจิเออ
เนื้อวัวน้องวัวนะคะนมวัวค่ะ
ไฟส่องเนาะ
ไปโลดไปหาเบิ้งโลด
เอา
ไม่กินหยังเนาะ
ไปหลายที่หลอด หมูแดดเดียวทุกอย่างคอยกินแล้วกัน
ได้ไหมเราจะเอาหน้ากากหมูให้ไม่ยับอยู่
แล้วว่าเราจะไปเซ็นไว้ยังไงคนยังหยัดแล้ววะ จะไปเซ็นไปยังหยัดกัน ยังทุกอย่าง
โอ้ยเราเอาอีลีนเดี๋ยวไปยัด
เราจะกินสิ
ปิ้ง หน้ากากหมูนี่แล้วมา
มาหมดนี่แล้วแม่อ่านขายอยู่ แล้วแกสังกะสีของว่า
ยังเบิ่งก่อนย่า เดี๋ยวสิซื้อดอก
เอาผู้ใจหลาย
มีแล้วมีทั้งนี้มีผักไปทั้งพุ่นอย่างไรปลาหมึก
ผู้ใดสิกินปลาหมึก
เจ้าเหลียวพุ่นไปทั้งพุ่นหมดแล้วไป นี่ได้ปืนเลยปลาดวง
บ่แม่นต้องให้โตเขาลงมาเรียกเอาเนาะ
ต่อไปบิ๊กซี่มันอาจจะแพงกว่านี้ดี
มันอะไรจักบาท
พี่สองบิ๊กซี่200เลย
105
เดี๋ยวเขาจะเพิ่นเขาดอก
อันนี้เท่าไหร่นี่
แต่ในบิ๊กซี่เนี่ยมันสิแพงกว่านี้
อันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้ไหม
25 บาท
เออ
25 บาทอัน
อันนี้
เออให้เรา25 บาท
คนจนก็ต้องเอาสั่นละ
เอามันก็เอาอยู่ที่ไหนไม้นี่มันใหญ่ เออ แม่น
หนูแบกก็ไหว
เอาอันนี้น้อยนี่แม่
นี่อันไพ่นี่จักบาทซั่นน่ะไพ่ใช้หลังนี่
อันนี้นี่ไม่99 บาทนะ
บ่ค่อยถามไปซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กหน่อย แดดแห้งครับมื้อนี้
แจกน้
คุณนายฝนสิไปบิ๊กซีติ เขาซื้อของหมดแล้วแหม่เขาสิไปอยู่ติ
ไป เดี๋ยวคุณนายฝนผู้เดียว คุณนายฝนเจียวยัง กินน้ำบ่ กินน้ำเปล่า มาเรียกินน้ำเปล่าไหม อยู่บ้านเลยว่าน้องก็กินของน้ำบ่กิน
งานดี
ขายเป็นโล
ๆเอาหนาหนึ่งเลย
เอานี่นะ ไปหนึ่ง
หนึ่งนี่ได้ปีกหนึ่งเลย ย่าง หน้ากากหมู
ตั้งนี้
กากเสือมีบน
โล โล
เกือบ2 โล
แม่โล เกิงกับอีก
โล8
โล8
โล7
กระเป๋าตังค์ขนาดนี้แล้วพายเอง
306 บาท 300คนจ้ะ
พี่แบกไว้มาถ้าใส่น้ำเต็มแบกไว้ ไหวดิ
ลองจับกูก่อน
เจอของเส้น
เออ
ไปนั่ง
หนักกลัว นี่หนักแล้วกัน
โอ้โหโคตรเบา โคตรหนักของน้องอ่ะ ของมาเรีย
เอามาอีกบ่
ของไม่ก็ไม่หนัก
ไป
เบิด
พ่อไป
แล้วแต่ว่า คุณดินเพิ่นสิไปมิกซี่อีก
พ่อ พ่อไปเนี่ย ฮะ พ่อไป แล้วก็จะไปส่งเขาดอก เยี่ยมมาก ไปกลับแล้วร้อน ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆนะจ๊ะ มาเร็วมาเดินทางนี้ล่ม ไปเดินข้างๆไป เอาคลิปนี้ไปชั้นนี้ครับผมอิสระ channel พาเดินตลาดไฮโซกระนวน สวัสดีครับ